นอนพ่อจะไปฟัง
ครับบอยลองได้หลายเพลงดอกออกพร้อมกันเลยกับแม่
ลูกแม่อยู่ไส
เป็นมือเพลงพ่อกับไป
สาธุต้องลองแล้วต้องพูด
สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับเมื่อนี้ได้รับเกียรติแล้วก็ถือว่าเป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวัน เป็นทั้งวันพระแล้วก็เป็นวันพ่อพ่อเพราะว่า
นี่มันจากละกาว่า
เมื่อนี้พ่อมาหาลูกนะครับ
ยายเมกำนันมานำ
พ่อสมจิตบ่อทองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาลูกชายพอดีมาไหว้มารำถวายเสียงปู่พระเจ้าใหญ่
เมื่อนี้เป็น ครับ
มาทุกปีนั่นล่ะ มื้อนี้กับรวมกับ
ครับ
วงลูกชายมาเล่นกับลูกไผ่
ครับ
ก็เลยได้มาขึ้นประกบกันอีกเทื่อหนึ่ง
แม่เพิ่นจองไว้สองปีเลยนะครับแม่แม่นบอกสอง
สองปีครับ
แม่นค่ะสองปี
ปีแล้วบอยจนบ่ลืมข้าว ที่แรกบอยไม่คิดว่าอยู่ตำบลพระธาตุบางพวน ครับ
อันนั้นจ้างต่อ
บ้านนี้ล่ะปู่พระเจ้าใหญ่เพิ่นสิศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เด้
พ่อสิมาไหว้
แล้วตอนเช้าไปยังสิไป
ถ้าเออจังใส่กะสร้างลูกอย่าลืม
อย่าลืม
ครับครับแล้วตอนเช้า
ลืมบ่ได้ต้องไป
จะมาฮอดมาฮอดค่ำ
จาก จากจากลืมบ่ลืมแล้วจนรับงานซ้อนแล้ว
แม่น
จากจากพี่บอยรับงานซ้อนแล้วจากลืมบ่ลืมแล้ว
เออ ซ่อนบอกงั้น
ซ้อนเนี่ยพี่บอยได้ยกเลิกงานทั้งนั้นเลย
อ๋อเออแมนอยู่
เออ ยี่สิบสี่ซ่อน
รับงานซ้อนจนลืมอ่ะ
ตอนปีอันสองปีที่แล้วลูกบ่มีผู้จัดการแล้วบัดนี้รับงาน
คันบ่เฮ็ดจังซี่มันก็บ่ได้เนาะ
แล้วบัดนี้ก็ซ่อน โอ้ยได้เสียเงินนั่น ได้เสียเงินแบบ แบบ เกือบสามสี่แสนแต่ว่าปีนี้แบบมันลงโตแล้วมีคนรับงานรับโทรศัพท์ให้บางเทื่อแบบลงหน้าลงหลังเนาะพ่อนอนหลับหลับอยู่ตื่นขึ้นมาสิแบบลงงาน
อีพอมาหาครับ
สั่นหัวพ่อพุ่นละตื่นตกใจ
บัดนี้ได้เผลอรับปากไปนี่ โดยเฉพาะวัดที่บ่มีสัญญาน่ะ วัดประจำเฮาจังสากำแพงจัง วัด องค์ตื้อจังอิหยังสิที่ที่เพิ่นเอาประจำจังซี่เพิ่นบ่มีสัญญาจังซี่คือลืมไปเลยเลยบัด บ่ลงให้เพิ่นบัดนี้ วัดพระธาตุหำแก่นบ่ทันได้เข้าไปกราบหลวงพ่ออยู่เพิ่นเครียดอยู่ บ่แม่นวัดพระธาตุหำแก่นเป็นจังซี่ตั้งแต่พอสงกรานต์รับ แต่พอสงกรานต์รับแล้วผมบ่บ่มีใบสัญญาเนาะเราก็ตายหนีจากแล้วเราก็เราก็บัดนี้มันก็โ
เดี๋ยวก็ทายแม่
บีม
ควิดมาแม่นบ่มันก็เลยมันมันก็เลย มันละเฮาก็เพราะแต่ช่วงโควิด มันก็เฮาได้รับงานใหม่ใส่แม่พ่อเฮาบ่บ่รู้ว่ามันมีงาน
นี่ก็บ่ได้ไปรำให้เลางานหนึ่งเด้
สุดงามเนาะ
เลาตายก่อน
ว่ามันเหลื่อมยุบยับอยู่เห็นบ่
ตายบัดนี้ มาติดโควิดอีกก็เลยได้ยกเลิกไป
ครับ พ่อเฮ็ดหยังช่วงนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังย้าย เพราะว่าพ่อนี่ ก็ล้อลองซี้ล่ะ
เฮ็ดใส่กรอกเฮ็ดหลอกของบ่
เฮ็ดคือเก่าเฮ็ดคือเก่าแหล้วเนาะพ่อ
มือว่างก็เฮ็ด
พ่อบ่ได้อยู่เฮ็ดมีแต่ยายเฮ็ดเพราะว่าพ่อก็
จักมันหยังว่าตัด
ออกงานอยู่
ครับ
มื้อก็
ก็ได้ไปเรื่อยๆอยู่
มื้อก็สิไปอุทุมพรสามแก่นนคร
อ๋อมือ สังเกตงานหลายหลายบ่ หลายทุกคณะบ้านบ่เคยจ้างก็จ้างบ้านบ่เคยจัดก็จัดจนจนเดี๋ยวนี้คนบ่มีกำลังเบิ่งหมอลำเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หมายถึงว่าคนหาเงินบ่ทัน
ส่งภาพให้เลย